สวัสดีแม่สมจิตมาอินด้วยนะครับ เอินว่าฮักเพื่อ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่แม่นกอุดรนะครับแม่สุพรบุญปัด จะมาให้กำลังใจลูกๆทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่แน่แน่ ห้าห้านี่มาอีดีบ่มากนี่ได้เราที่ศาสตร์นี่ ใจเกินร้อยเก่งทุกคนรักเด้อขอบคุณครับ แม่มาอีดีบ่นี่ปูอีดีดินี่ มาอีหลีบ่นี่เสียวศาสตร์ไปปูนี่ สวัสดี ทีมงานคอนวอยปฐมบันเทิงศิลป์นะครับวัชรามิ่งคำ บอกตั้งแต่ตั้งไงสุดยอดมากเลยพ่อครับ แม่อภรสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่รหัสสายบุญรักหมอลำใจเกินร้อยทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้สู้ๆด้วยจ้าขอบคุณครับ เดี๋ยวแม่ แม่มาอีดีบ่นี่ แม่นก
ไปสองหัวนั่นเขาไม่ว่าหัวไอ้ หัวดอกอันนั้นไหม
ใช้แนววัดสายไฟอยู่ใส่ ไอ้เรื่องแนววัดสายไฟอยู่ใส่
ไอ้บ้านไหมหัวดอกยิ่งไหมไอ้
อยู่ในกระเป๋านี่เห็นมั้ย
ยิ่งไอ้
อ๋อครับ
มองไหนมันขาดมันติดเองออก
มันก็ติดซีเล่นวะ
หัวแฉก เออมันเสาตีแสดงมาไฟก็ไปแล้วครับ โอ้เบาเหลืองว่ะ
ครับ เดี๋ยวเอามาเอามาเอาเนี่ย เดี๋ยวเอาให้
โอเคโอเคเดี๋ยวหาผมก่อน
โอ้มันก็ได้ใส่เสียเย็นไรแต่ ตกมาปีนี้หุ่นดีเด้ อยากบอกอยู่ <laughs> อยากบอกอยู่ เอินว่าหักเป็นเทือสุดท้าย ศิริชัยเอาใจตั้ง ขอแรงใจจากแฟนฟ้าให้มาตุ่มให้มา ตอก จากบ้านป่าคาดอนสารคามบ้านบักอาย เอาเสียงลอง เมียนคมแฟน สายนั้นยังเอ้ยโอ้โห
บ่มีหนวก
เสียงร้องก้องลมมาจากเมืองมา มอบใจให้แฟน
เป็นไรเราซื้อแขนไม่แล้ว ยัดสามแค่พอ สองแค่พอ
ทีมงานสายจวดทีมงานคอนวอย
ลงกันเองเลยไง
แต่ แต่แต่ละปีนี่คือว่าสิฮอดเฮาปิดงานนี่ สิเหลือแต่คอนวอยคนเก่าเด้
ทุกปี
เออ
เคยอยู่ได้เท่านั้นแหละ
อ่ะ อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟัง อ่าเดินสายไปแต่ละปีนี่เปิดวงจะมีคอนวอยเยอะมากคนที่มาสมัครใหม่ แล้วหลังจากกลางฤดูกาลไปจะฮอดปิดวง เหลือแต่คนเก่า คนเก่าที่เคยอยู่มา คนใหม่ไปหมด สวัสดียามแรงครับ แม่เตี้ยนะครับแม่ดวงเดือนนิรติสายคุณสวัสดีครับ สวัสดีแม่ชวีอุดมศิลป์นะครับแม่สวัสดีครับ ที่แม่บ่ตอบเลยว่านี่มาบ่มาเนาะแม่สุพรบุญปักที่แม่นก ว่าที่ไปปูสาด มื้อนี้เขาเพิ่นเล่นสามทุ่มแม่นบ่
แม่นครับสามทุ่มว่าถึงตีสี่คัน ว่าสั่นคันว่าอาจจะลากถึงตีห้าได้
อาจจะลากถึงตีห้าได้
ครับ
แสดงว่า
ยืนพื้นว่าตีสี่
เล่นสามทุ่ม แม่นกปิดร้านสี่ทุ่มต้องมาได้
ว่ายืนพื้นอยู่ตีสี่ว่ะ
ได้แล้ว <laughs> นี่แหละมองร้านขายขายเครื่อง
ให้ดีว่าเด่น
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
โอ้แม่นแล้ว
เอาใส่เลยเหรอเนาะ
อันนั้นเป็นหัวแม่เล็กดูดอันนั้นลูกนี่แม่มัน
โอ้ขึ้นหน่อยแท้
จำมันเดียวไปได้
โอ้โอเคครับ
เอ้ย
มันก็ดูดได้เหรอมันจะเคยเนาะ
<laughs>
มันจะเคยเนาะจะดูดได้ดิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาสายไฟมาให้ลูกพี่เช็คให้กัน พี่น้องครับเอาอยู่กับ เดี๋ยวไปเอาสายไฟมาให้สร้างไฟเช็คให้กันครับอยู่กับสองพระเอกสุดหล่อนะครับ น้องนัทธเนศกับนักเปียกนะครับ
กาแฟสองแผงครับ
ฮะ
กาแฟสองแผงครับ
กาแฟสองแผงโอ้ยคือโหดไล่เลย พี่น้องเอ้ยโหดไล่ขนาดเลย เดี๋ยวสายไฟมาซ่อมให้เดี๋ยวกาแฟสองแพ็คคุณ นึกว่าเป็นสองกล่องมาที่งานไปเอามาให้เลยดิ ตอนนี้กำลังซ่อมเอ่อ อ่านยากอย่าง บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์มีเดีย
โอ้ยขันมาออกใช่ไหม
แม่สุนทรพุ่มสวัย จากไสนอครับนี่
ง่ายเนี่ย
สวัสดีคุณวนิดาวิลาจันทร์นะครับ
เป็นรั่วๆเนี่ยนั่นเนี่ย อ้าวบอก ไม่คือจะแตกเพราะหันยังว่างานเขาอยู่ อ่าเป็นวัน เดี๋ยวบริจาค เป็นเป็นสีดินเป็นสี สีเรียกสีแป้งเนี่ย